เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลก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 ดาวเทียมไม่แสดงนะคุณเอก
ไม่ใช่พี่ผมไม่ได้เป็นจริงๆ
เรื่องจะบอกผมเป็น impostor ครับ
เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมเอาละครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสายกัญชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินหรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี หรือว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password นะครับที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ
ฉันเสียใจมาก
อะพยายามแตก ซินเวเกอร์สตาร์โลนดีกว่าวะตอนเนี้ย
อ่านึกว่าทำไมไวขนาดนี้วะ
กล้ากำลังไม่กล้ากำลัง save Q cooldown พี่เพราะถ้าสมมติกดเลย Q มัน reset
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่คือผมกำลังอธิบายเกี่ยวกับทุกๆอย่างให้พี่ๆทุกคนได้ฟังว่าผมไม่ได้เป็นนะพี่นะ
คือคือกล้าอยากไปนอนแล้วเหรอยังไง
ไม่ใช่พี่ผมไม่ได้เป็นจริงๆผมมาบอกผมมาบอกว่าผมบริสุทธิ์ที่สุด
เอ้า
อะไรวะ
เจอกันเล่นง่ายแล้วฆาตกรเหลือหนึ่ง
อะไรวะ
พี่รู้จ้า
ตามกายไปด้วยเลยละกันเราไม่เคยตามเลยรอบนี้เราขอตามหน่อยแล้วกันเฮ้ยแล้วทำไมเป็นเอฟไปได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลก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 ดาวเทียมไม่แสดงนะคุณเอก
พี่ฟุ๊กพี่ไม่คิดจะทำ quest บ้างเหรอพี่ฟุ๊กกดแล้วพี่ไม่ทำ
ไม่มี
quest เลยพี่ฟุ๊ก
พี่ทำ quest ตลอด
เดี๋ยวผมไปด้วย
ทำไมพี่ไม่ทำ quest
อะไรพี่ทำ quest
quest ล่าสุดพี่ทำอะไร
พี่ยิงจรวดบนหน้ายานแต่ลากจรวดอ่ะ
ยิงจรวดอะไร
คุณคุณเอกฟังเลยดิผมลากจรวดจากซ้ายล่าง
กันนะพี่
ผมมียิงจรวดอ่ะ
ใช่ไหมเอฟยิงกับพี่ใช่ไหมเอฟน้องรัก
เม็ดดาว
เออไปแล้วเจอกัน
จากสไตล์คือถ้าถ้าพี่ฟุกเริ่มหาพวกอย่างนี้แปลว่าพี่ฟุกเป็น
โอ้โหถามจริง
พวกเราพวกเราทุกคนดูคลิปพี่ฟุกกันหมดแล้ว
ใช่ใช่ผมดูเอาอะไรเนี่ย
กูไม่ทำ quest อะไรวะกูปัดกันมืออีกแล้วเนี่ย
ดูพี่ฟุกดิแล้วก็จะเดินกลับมาดูดิดูดิ
มึงฆ่ามึง เฮ้ยเดเป็น
พี่บุ๊ก
เดเป็น
ตกใจหมดเลย
ผมถามพี่ฟุกผมขอคุยกับพี่แบบ
ได้ได้น้องเต้น้องคุยอะไรจ๊ะ
พี่ตั้งใจทำผมหลอนทำไม
กูจะฆ่ามึงพี่ไม่ได้มีเจตนาจะทำอะไรพี่ทำ quest
quest ล่าสุดพี่ฟุกคืออะไรไม่รู้ยืนดาวน์โหลดยืนอะไรไม่รู้แต่คือหลังจากทำเสร็จพี่ฟุกก็เดินตามผมผม
ไม่คือเต้ใส่แว่นคนละสีแล้วเต้หลอนเต้เห็นพี่แบบเดินไปแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
หนังสามมิติ
คือเต้หลอนไปแล้วคือพี่ทำ quest ของพี่
เดินหมุนตามผมอ่ะ
ก็จัดเลยละกัน
อาจจะอยากมีความรู้สึกแบบมีคนพูดให้
ก็แลกกันไป
คนครับอย่าสติแตกอย่าสติแตก
เขาแลกหมัดกันพี่เอก
พี่มันหลอนจริงๆพี่ฟุกเดินตามไม่พักเลยแบบไปทำ
ว่าไง
quest
ใช่ กูกดให้กูสงสัย
พี่เอกรู้ใช่ไหมพี่เอกเห็นมันผมหรือเปล่า
พี่ สงสัยใครพี่เอกพี่ฟุกใช่ไหม
คือเมื่อกี้เราเดินกันอยู่หน้าห้องมีสองคนที่เข้าไปเป็นแพตตี้กับพี่เอฟถูกไหม
ใช่
เดินมาด้วยกัน แต่มันมีอีกหนึ่งคนที่เดินออกมา
คนที่แบบคือรอบที่แล้วเจมเจมคือเจมก็เดินห้องไฟเจมน่าจะ quest เสร็จหมดแล้วแต่เจมเข้ามาทำไมเจมเดินออกไป
เอาจริงนะผม quest เสร็จหมดแล้วพี่ตอนนี้ผมหาคนอย่างเดียวเลย
หาทำไมเจม
หาคนทำอะไรเจม
ด้วย
จัดเลยแล้วกัน
ยาก
ผมสงสัยจานฟุกว่ะ
เอฟใจเย็นๆนะตั้งสติก่อน
เออไปขวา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 
พี่พี่
ขวาอะไรขวาอะไร
พี่เบิร์ด
ลืมลืมปิดไมค์ sorry
โอ้
นี่ดูพี่ฟุกดิไอ้คนหล่อจะดูดิไปแอบมองทำไมเนี่ย เฮ้ยเขาจะจับผมปากแป้งไม่นะ พี่พี่เอกป้าพี่เบิร์ดตากลัวป่ะ
ฟุกตามมาเป็นผีเลย
แล้วตอนนี้กล้าตายเพราะโดนฆ่าหรืออะไรนะ
กูสงสารกล้ามัน
เราเราโหวตกล้าออก
ไปไปวอยังทันเลยเนี่ยจริงนะ
ไอ้ก้ายังอยู่วะ
เอาเหลือ quest อีกไม่มากฆาตกรน่าจะเป็นฆาตกรอ่อนหัดเออเอออาจจะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยตก
กูนึกว่ากูจะโดนฆ่าซะแล้ว
พี่พี่พี่ผมไม่ไหวละผมขอพูดหน่อย หาเพื่อนให้ผมทีหาเพื่อนให้ผมที
เฮ้ยเนี่ยทุกคนผมมีเรื่องเรื่องจะบอกผมเป็น impostor ครับโหวตผมไปที cooldown kill ยังไม่ทันมาแม่งโหวตกันทุกรอบแล้วบอกว่า impostor กินเจ what the fuck โหวตกูไปที โหวตกูกูไม่อยากเล่น impostor แล้ว สามสองหนึ่งปุ๊บปื๊ดกดโหวต พี่เจมส์
หรือว่าจะเป็นไอเต้วะ <laughs> ไอเต้ชัวร์เพราะ quest มันน่ะจ้องมาบนขวากับผมไอเต้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์น้องเต้ซัมไทม์สีฟ้า ไอเต้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วพี่พุทธทำไมต้องทำตัวแบบหลอนๆขนาดนั้นน่ะ
เต้
ใครเป็นอ่ะ
เต้หลอน
พี่พุทธทำตัวโคตรหลอนเลยแอบมองผมตลอดเวลา
พี่เดินทำ quest ปกติเลย ไอเจมส์ ดาวน์โหลดไฟล์เลยละกันเฮ้ยเจมส์ไปแล้วอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เกมเมื่อกี้ผมไม่ได้กดผมกดก่อนเลยเพราะผมเป็นคนเริ่มใช่ไหมเกมเมื่อกี้
อ่ะฮะ
แล้วผมก็จะบอกพวกพี่อีกครั้งหนึ่งว่าผมไม่ได้เป็นนะ โอเคนะพี่ผมขอร้องล่ะ
จัดเลยละกัน
พอแล้วให้ผมได้เล่นเถอะ ผมนั่งซวยมา
เอฟมันพูบเราไม่ได้อ่ะ เอฟมันไม่มีเสียงอ่ะผมไม่อยากตามเลยเดี๋ยวเอฟมันก็ต้องบอกว่าไม่มีใครเชื่อแตกอยู่ดี เราไม่ต้องไปสนใจเสียงอะไรพวกนี้เลยเว้ยมันเสียเวลาจำไว้เอฟพวกเราต้องเป็นคนถ่วงโลก
ไปจันฟุกเราจะตัวติดกันตราบชั่วนิรันดร์จนวันตาย
คนขวางโลกอย่างพวกเราไม่ต้องสนใจอะไรหรอกเว้ย
ไหนกันอ่ะ
อุ้ยมาแล้ว ว้า
นี่คือเธอเป็นจริงๆเหรอเนี่ย
ตอนไหนวะเนี่ย
คืออะไรวะตายกันหมดยาแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยผมยังเดินเล่นกับดงดอกไม้กับพี่ฟุกอยู่เลย
มันเป็นเหรอเนี่ย
ให้เครดิตกล้าอีกแล้วถ้ากล้าทุบอีกกล้าโดนโหวต no matter
เชี่ยละ เอางี้พี่เอางี้เอางี้ เอาเฮ้ย
วัด
สองศพ
ไม่ใช่เราสามคนแล้ว
ไม่ใช่เราสาม
ต้อง
โอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเคทำไมทำไมพี่ฟุกถึงเดินมาแบบนั้นกับผมอะผมก็สงสัยพี่เลย
แน่เลย
ดีนะที่แบบ double kill ไปก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมกลัวผมตายมากเลย
ซ้าย
ฮะพี่แพทอยู่ด้านซ้าย
เหรอ
ใช่แพทเดินลงไปไง
เอาล่ะจัดเลยละกัน
พี่ไม่เห็น พี่ไม่เห็นเพราะพี่อยู่ห้องไฟ
ก็กดโถมเลยละกัน
ไม่เห็นแพทเลยไม่เห็นแพทเลย
เอาซะเลย
ไม่มีเลย
เอ๊ะเอ๊ะจะรออะไรล่ะลูกโถมเลยละกันพวกเราเดินจากล่างซ้ายขึ้นบนซ้ายแต่แพทบอกเดินจากบนซ้ายลงล่างซ้ายแต่ไม่เจอกัน
คือผมรู้ว่าแพทก็เกินอยู่แล้ว
เฮ้ยเป็นตาเอกวะตาเอกหรือกายวะกูมั่วไปหมดแล้วตอนเนี้ยกูตามไปกายไปก่อนละกัน impostor มันเห็นเราวิ่งกันแบบนี้มันจะไม่ปาดเขาให้ เฮ้ยต้องมีหนึ่งคนไปดูห้องนู้นทันแน่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ยหรือว่าตาเอกพยายามปลีกตัวออกไปหาคนที่แยกออกไปวะ เฮ้ยหรือว่าตาเอกพยายามจะปลีกตัวออกไปเพื่อจะไปหาเราสองคนแต่เราสองคนวิ่งมาพอดีวะ ต้องไปด้วย คนเราเหลือน้อยเต็มที เฮ้ย กูเองกูเป็นคนเสียสละเอง
พี่เอกอยู่ไหนเหรอ
เติมน้ำมันซ้ายบนครับ
ทำไมพี่เอกไม่
อย่าบอกนะว่ากดกันไม่เสร็จอ่ะคือพี่รอรอรอเติมน้ำมันซ้ายบนแล้วก็จะลงมาเลยเพราะว่า
ไม่เจอแพทเหมือนกันงั้นเหรอ
ไม่เห็นแพทเลย
ไม่มีเลย
พี่คิดว่ามันน่าจะเติม
มี
เติมพัน
แล้วก็มีพี่พี่กาย
เติมอะไรเก้าห้าหรือว่า
เบนซิน
เพิ่มเข้าไป
พี่มีสแกนมาได้
ผมก็
พี่มีสแกน
เป็น
ได้เลย
ไม่ใช่จริงๆพี่
แต่การการที่ลงไป med bay นั่นยังไม่ได้สแกนเหรอคือรอคนอยู่อ่ะ
ผมสแกนแล้ว
เออผมว่าสีฟ้า
หมวกนี่แม่งศักดิ์สิทธิ์มากเลยเนี่ยทุกคนว่าไหม
ใช่
นั่นสิ
เย้
เย้
ปาดแรกมาเลย
ไปดีเล่น
ศพแรกคือก้าเป็นคนกดนั่นน่ะกดแล้วรู้เลย
เออกล้ากดใช่ไหม
แล้วกล้ากดเล่นด้วยประเด็น
เพราะว่าปุ๊กมันไล่มันไล่
เดี๋ยวให้ให้ใครอ่ะ
ผมไม่ได้ไล่
แผลนะพี่
นั่นน่ะสิคือแบบกาแบบโอ้โหฆ่าเสร็จให้เล่นอีกสักหน่อย
ฮึบฮึบ
อุ้ย
แมงวันแมงวัน
อะไรอะ อะไรอะ
อ้าว คือเมื่อกี้ผมอยู่ข้างบนเอ่อเลื่อนลานจอดรถอยู่แล้วก็มีพี่เบิร์ดข้างบนมีพี่แพทมีผมแล้วก็มีพี่เจมส์ป่ะพี่ที่วิ่งมาข้างๆผมป่ะ
ยังยังพี่ยังวิ่งไม่ถึงก้า
สี่คนนี้หนึ่งในสี่คนนี้คือฆาตกรหนึ่งคน
ศพอยู่ข้างบนนั้นเลยเหรอก้า
ไม่ใช่พี่ศพอยู่ตรงห้องไฟ
ทำไมผมสงสัยพี่เอกก็ไม่รู้นะอันอันนี้คือพูดพูดพูดให้คิดเฉยๆนะ
พี่ไปด้านขวาพี่มี quest สแกนใครสแกนกับพี่บ้าง
ผมผม
เต้ครับพี่นะ
ศพนี้
อย่าพูดเดี๋ยวจะแตกเพราะฉะนั้นหุบปากผมต้องพูดน้อยที่สุดถ้าจะพูดก็เป็นคำกร ชัดเลยชัดเลยอย่าตกใจสหายรัก
โอ้โห my god แย่แล้วฟุกฟุกกูขึ้นบนนะ
ไม่มีอะไรตามมาเถิด
ลาก่อนนะเพื่อน
สหายเอ็นมันกลัวจนหัวหดไปหมดแล้ว เอ็นมันกลัวจนหัวหด ไม่มีใครไว้ใจกูจริงนะ โลกใบนี้ไม่มีคนไว้ใจผมจริงๆสักคนเดียว เวทนาเกิดมาตัวคนเดียวสัญญาณดังนิดหน่อยก็หลอน เอ็นบอกไปละเพื่อนเจอกัน
ลาก่อนนะเพื่อน
เปิดหลอกเปิดหลอกแล้วไปทางอื่น pro player ก็ทำกันอะไม่มีใครทำ quest เลยอะแสดงว่าต้อง stick กันอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ๆมาก อุ้ย กองทัพมนุษย์ไปไหนแล้ววะ เอฟก็เลย อย่านะเอฟ มีคนไปทำ quest เนี่ย quest ผมเสร็จแล้ว
เอาน้องแพทสามสองหนึ่ง ฆ่า
double kill ปะเนี่ย สองรายชื่อนั้นนี่นะไปแล้วล่ะ เดี๋ยวกัน ติดจรวดเนี่ย กูบอกแล้ว
เจนเลย
ชัดเจนว่าอะไรครับว่าไงเอส
อ้าว จานฟุกตายเหรอ
ตลอดเวลา
จานฟุกตายเหรอช่วย react หน้าของมันด้วยนะ จานฟุกตายเหรอ
อ้าวจานฟุกตายเหรอ
ความตอแหล
จานฟุกตายเหรอ
มาดูในห้องคอมเจอศพพี่เบิร์ดแต่อันนี้ไม่รู้ว่าฟุกอยู่ตรงไหนนะ
กูตายแล้วเพื่อนเอส
ที่สงสัยที่เดินผ่านห้องคอมมาก็คือมีเจมกับแพทก่อนที่พี่จะไปดูชีพจร
แพทเป็นฆาตกรคน คดีปิดตาย ในห้องคอมพิวเตอร์ฆาตกรนั่นก็คือเอฟกับแพทตี้นั่นเอง ตายแบบทำ quest เสร็จแล้วด้วยเข้าใจปะตายแบบเหงาเป็นผีก็ไม่มีอะไรให้ทำเป็นผีแบบเปล่า
นี่ไงมีคนชื่อ
เอสพูดหลอนไปซะทุกสิ่ง มีเจ้าไว้พูบมันก็แย่ ชีวิตของเจ้านั้นช่างตาเอกกำลังจะแตก โอเครอด เฮ้ยเอฟมันกดทำไมวะถ้าเอฟไม่กดน่าจะได้สักศพ
ผมกด report ไม่ทัน
ไม่เป็นไรก้า
ขอบคุณครับ
เอส
ไอ้ฟุกแยกจากไปโดนไหน
ยังจะพูดว่าแยกจากกันเอสหนีฟุกไปทำไม คือหลอนอะไรอ่ะอยู่ๆก็วิ่งหนีไป
วันนี้วันนี้ไอ้โรสมันเอาจัดจัด
เฮ้ยไอ้โรสไหนวะ
โรสโรสพี่
โรสใช่ไหม
อ๋ออันนี้ขึ้นเลยว่ะโทษโทษโทษ
ใจเย็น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 
โรสโรสโรส
อ๋อโรสโรสผมลุกแหละเมื่อกี้
โลกมัน
ดุ้งเลยเมื่อกี้
นึกว่าต้องช้อนหน้าแกงใครแล้วอะเมื่อกี้